ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง ไม่เกี่ยวกับศรัทธาหรือไม่ศรัทธาไม่เกี่ยวกับเมตตาไม่เมตตา ไม่เกี่ยวกับปัญญาไม่ปัญญาไม่เกี่ยวเข้าใจไม่เข้าใจไม่เกี่ยวกับรู้ไม่รู้ ไม่เกี่ยวกับแตกฉานไม่แตกฉาน อ่า ก็เพราะว่ามันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว จบเลย ยุคนี้ก็ต้องมาสั้นหมดสั้น ตรัสรู้ทุกที่ ทุกที่คือตรัสรู้ช่วยหมด จบตัวจบช่วยกันหมดตัดตัวตัดช่วยกันหมดยุติตัวยุติช่วยกันทั้งหมดทุกที่ ไม่ใช่ประเภทไปข้างหน้า เอาปัจจุบันไปต่อยอดไปข้างหน้าไม่ใช่ ปัจจุบันที่มันไม่ใช่อะไรในปัจจุบันปัจจุบันจบตัวปัจจุบันเอง ปัจจุบันไม่เอาตัวปัจจุบันเอง ก็อะไรก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละก็เรียกว่าปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเอง แล้วก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละเรียกว่าปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเองอะไรคือปัจจุบันก็ตัวไม่เอานั่นแหละ ถ้ามันมีตัวไม่เอาเกิดขึ้นก็ไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละจากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละเรียกว่าปัจจุบันล้างปัจจุบัน ปัจจุบันสลายปัจจุบันไม่ใช่เอาปัจจุบันไปต่อยอดไปสู่ข้างหน้า
จบเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปรอจบข้างหน้า
อืม ไม่ต้องไปรอจบข้างหน้า จบตัวจบ ไม่เอาตัวไม่เอาเอง ตัวไม่เอาไอ้ไม่เอาตัวไม่เอาเองไม่เอาตัวไม่เอาเองมันก็จบกันในตัวไม่เอาเองนั่นแหละ อย่างนี้ นั่นแหละ ก็เหมือนกับอย่างที่บอกแล้วก็เหมือนข้าวท่านเอาเปลือกออกแล้ว แล้วข้าวสารนี้ท่านก็หุงให้เรียบร้อยแล้ว
แค่กลืนอย่างเดียว
แค่ฟัง ก็ตามนั้นไปเองแค่ฟัง สัจธรรมแบบนี้แค่ฟังก็ตามนั้นไปเอง เออไม่ใช่ฟังแล้วต้องไปไข้ควร ฟังแล้วไปปฏิบัติไม่ใช่สัจธรรมแบบนี้ประเภทสั้นหมดสั้นเนี่ยคุณแค่ฟังคุณก็ตามนั้นไปเองเลย เพราะขณะที่คุณฟังอ่ะมันเป็นทั้งตัวศึกษาและตัวปฏิบัติขณะฟังเรียบร้อยแล้วมันเป็นระบบฉับพลัน ขณะฟังอ่ะ มันเป็นปฏิกิริยาของตัวศึกษาในขณะฟังอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นปฏิกิริยาของตัวปฏิบัติในขณะฟังอยู่แล้ว มันฉับพลันไง ไม่ใช่ฟังแล้วเอาไปไข้ควรเอาไปพิจารณาไปปฏิบัติไอ้นั่นมันตัณหาหลอกแล้ว ตัณหาหลอกแล้วไงพูดง่ายๆ แล้วก็เพลินไม่ได้ฟังในสิ่งที่จบในสิ่งที่ฟัง มันก็ฟังในสิ่งที่มันไม่มันไม่ไม่จบในสิ่งที่ฟังมันก็ไปข้างหน้าเรื่อย ใช่ไหม
ไม่ได้สั้นจบสั้น
คือไม่ได้ฟังในสิ่งที่มันจบในสิ่งที่ฟังแต่มันเป็น มันเป็นการฟังในสิ่งที่มันไม่จบ มันก็เลยไปข้างหน้า
เอาไปต่อเพื่อจะไป
ใช่
คิดว่าจะไปจบข้างหน้าแต่ไม่ได้
ก็เหมือนก็ชี้ไปมันก็ไปแต่ชี้เนี่ยมันไม่ล้างตัวชี้เอง มันก็มันก็เลยกลายเป็นไปเลย ไปตามที่ชี้ไป เมื่อความคิดมันไม่ยุมันไม่ล้างตัวความคิดเองมันคิดไปมันก็เลยไปตามความคิด มันก็ตัวรู้ไปก็เหมือนกันมันก็ไปตามตัวรู้ไปตัวรู้มันไม่ล้างตัวรู้เองตัวรู้ไม่ยุติตัวรู้เอง มันก็ไปข้างหน้า ตัวรู้ไม่สลายตัวรู้เองมันก็ไปข้างหน้า ดังนั้นก็ต้องมาฟังบัญญัติที่ล้างบัญญัติ แล้วมันก็ล้างตามนั้น ตัวอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองไม่เอาก็ล้างตัวไม่เอาเองไม่ใช่เอาไม่เอาไปไม่เอาอะไร ถ้าเอาไม่เอาไปไม่เอาอะไรนั่นแสดงว่ามันไปข้างหน้าละ อันนี้มันจากไม่เอาตัวไม่เอาเอง ตัวไม่เอามันล้างตัวไม่เอาเองในปัจจุบันมันไม่ใช่ไปข้างหน้า ขณะไหนก็มันก็ตรัสรู้กันในขณะนั้นตอนไหนมันก็ตรัสรู้กันตอนนั้นแหละ เออถ้าเอาตัวไม่เอาไปเอาไปไม่เอาอะไรนั่นแหละมันก็ยังไปข้างหน้าอยู่ อันนี้เขาไม่เอาตัวไม่เอาเอง ไม่ใช่ไม่เอาอะไร ถ้าถ้าไม่เอาอะไรเนี่ยตัวไม่เอาเนี่ยมันไปไม่เอาแล้ว นั่นมันก็เอาละเอาตัวไม่เอาเพื่อไปไม่เอา คำพูดอาจจะซับซ้อนหน่อย
มันจบตั้งแต่ก่อนไป
อืม
พอไปถึงตรงนั้นมันก็จบตรงนั้นนะครับ
อืมตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ
ครับ
ไอ้จากไม่เอาตัวไม่เอาเอง ตัวไม่เอามันก็จบตัวไม่เอานี่แหละ ถ้าจากไม่ยึดตัวไม่ยึดเองไอ้ตัวไม่ยึดมันก็จบตัวไม่ยึดนี่แหละ ไม่ใช่เอามายึดเนี่ยไปไม่ยึดอะไรไม่ยึดไอ้นั่นไม่ยึดไอ้นี่นั่นแหละยึด
เรายังยึดตัวไม่เอาอยู่
ยึดตัวไปไม่ยึด นั่นแหละคือมันยึดยึดตัวไปไม่ยึด ยึดตัวไปคอยไม่ยึดนั่น
ไม่ซับซ้อนหรอกครับ
ไม่ซับซ้อน คือ
คือถ้าจะไม่เอาก็ต้องไม่เอาเอาแล้วไม่เอา
การกลั่นกรองการใช้ภาษาการใช้บัญญัติเนี่ยให้มันสั้นหมดสั้น อย่าให้สั้นเหลือสั้นถ้าสั้นเหลือสั้นก็ต้องมาตามล้างตามเช็คกันที่หลังอีก เพราะไอ้เหลือสั้นเนี่ยมันก็จะเอาไปเป็นสังสารวัฏต่อไปอีก เป็นทิฏฐิเป็นตัวศึกษาเป็นตัวปฏิบัติ และสังสารวัฏแห่งตัวศึกษาและตัวปฏิบัติ มันเป็นสังสารวัฏไง
ครับ
ถ้ามันเหลือ
มีแง่มุมให้เรา
เออ มันจะกลายเป็นสังสารวัฏแห่งตัวศึกษาและตัวปฏิบัติพร้อมกันไปเลยในขณะนั้นเลยถ้ามันเหลือไงแต่นั้นสั้นก็อย่าให้เหลือสั้นหมดสั้น ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละอย่าให้มันเหลือตัวไม่เอา ตัวไม่เอาอย่าให้มันเหลือตัวไม่เอาเอง ก็ไม่เอาก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละไม่เอาตัวไม่เอาเองนี่แหละ อย่าให้มันเหลือแม้กระทั่งตัวไม่เอา เรียกว่าสั้นหมดสั้น ถ้าอย่างนี้มันจะไม่เป็นสังสารวัฏในตัวศึกษาไม่เป็นสังสารวัฏในตัวปฏิบัติตามมา
ไม่มีอะไรเลย
เหมือนที่หลวงพ่อเทศน์เมื่อเช้าไอ้ตัวศึกษากับตัวปฏิบัติเนี่ยมันกลายเป็นสังสารวัฏตั้งแต่ภูมิชั้นสูงจนภูมิชั้นต่ำ
เออ
ครับ
มันก็เลยผลที่ตามมาของสังสารวัฏแห่งตัวศึกษาสังสารวัฏแห่งตัวปฏิบัติก็คือภพภูมิตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรก
ครับ
มาจากตัวหลงศึกษาแล้วก็มาจากตัวหลงปฏิบัติเท่านั้นไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยสักนิดเดียว ไม่เกี่ยวเลยเพราะนิพพานเนี่ยไม่มีทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว นิพพานเนี่ยไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว แต่ถ้ามันมีเกี่ยวมีไม่เกี่ยวมันก็เป็นสังสารวัฏขึ้นมาทันที ทั้งตัวศึกษาและตัวปฏิบัติเป็นสังสารวัฏทันที แต่นิพพานเนี่ยไม่มีเนี่ยทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
ไม่มีทั้งใช่และไม่ใช่
ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
ไม่มีทั้งมีและไม่มี
คือไม่จัดว่ามีหรือไม่มี แต่พอจัดว่ามีพอจัดว่าไม่มีมันกลายเป็นตัวศึกษาทันที กลายเป็นตัวปฏิบัติทันทีเลย
ปัญหาปฏิบัติ
ตัณหาปฏิบัติ ตัณหาศึกษาตัณหาปฏิบัติ
มันเป็นภาษาที่ท่านย้ำให้
ครับใช่
ไม่มีแม้กระทั่งไม่มี
อืม คือจะล้างไงว่าคือมันไม่มีความหมายแม้กระทั่งตัวไม่มีความหมายเอง เมื่อเวลาพูดเวลากล่าวขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นความหมาย ขอให้เป็นคำพูดที่สลายตัวคำพูดล้างคำพูดเอง ความหมายล้างความหมายเองก็ ถ้าไม่มีก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง แต่ถ้าบอกว่าไม่มี มันก็มีก็มีตัวไม่มีมันก็ดำริกันแล้วไง
ครับ
ว่าไม่มี
ครับ
มันก็มีแล้วไง
ครับ
มีที่ว่าไม่มีนั่นแหละ
ครับ
ครับ
นะเอาไว้ไม่ได้ไง
ครับ
แม้แต่ไอ้ไม่มีไอ้ที่รู้สึกว่าไม่มีอะไรเนี่ยก็เอาไว้ไม่ได้
ครับอย่าให้เหลือ
ก็ต้องล้างทิ้งไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นสังสารวัฏในตัวศึกษาตัวปฏิบัติตามมาเป็นทิฏฐิ
ครับ
ก็ไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง นะ ไม่มีก็ล้างตัวไม่มีนั่นแหละสลายตัวไม่มี
ยังเป็นภาษาที่เมตตาอยู่นะครับ จริงๆท่านบอกไม่เลยเนี่ยมัน มันก็จะสลายหมด
เออ
เป็นภาษาที่เมตตา
อันนิพพานเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งมีไม่มี ไม่ไม่ไม่มีฐานะไม่จัดว่าไม่จัดว่าเป็นอะไร ไม่จัดว่ามีหรือไม่มี
ไอ้บัญญัติที่อย่าให้เหลือหลวงพ่อบอกอย่าให้เหลือ
อย่าให้เหลือ แม้แต่คำว่าว่าง
ครับอย่าให้เหลือ
ก็อย่าให้เหลือ นิพพานเนี่ยไม่จัดจริงๆแล้วไม่จัดว่าเป็นอะไรไม่จัดว่าว่างหรือไม่ว่างด้วย ไม่จัดว่าเป็นอะไรเลย ไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น แม้แต่เราบอกว่าไม่จัดว่าเป็นอะไรเลยเราก็ต้องมาล้างไอ้ประโยคนี้อีกไม่จัดว่าเป็นหรือไม่เป็น อย่าให้เหลือ ถ้าเหลือแล้วก็ต้อง ย้อนกลับมาตามล้างตามเช็ดอีกในสิ่งที่เหลือเพราะว่า อุปทานก็จะจับเอาไปเป็นสังสวัฏ ตัวศึกษาสังสวัฏถึงตัวปฏิบัติ หลงมีก็หลงพยายามจะไม่มี
อืม
หลงหลงไม่ว่างก็หลงพยายามจะว่างอะไรอย่างเงี้ย ว่างไม่ว่างว่างไม่ว่าง มันเป็นบัญญัติที่ตกค้างไงว่างไม่ว่างว่างไม่ว่างมันเป็นบัญญัติที่ตกค้าง บัญญัติไม่ล้างบัญญัติเอง มีไม่มีมีไม่มีมีไม่มีมันเป็นบัญญัติที่ตกค้างอะว่ามีว่าไม่มีมันเป็นบัญญัติที่ตกค้างเขาก็เอาบัญญัติแบบนี้ไปเป็นไปไปยึดไปติดไปเป็นตัวศึกษาและเป็นเป็นตัวปฏิบัติ
ครับ
มันก็ไม่จบ มันเป็นบัญญัติที่ตกค้างอะมีไม่มีเป็นไม่เป็น
ครับ
จริงๆมันก็ไม่เป็นทั้งเป็นทั้งไม่เป็นนั่นแหละ มีไม่มีมีไม่มีจริงๆมันก็ไม่มีทั้งมีทั้งไม่มีนั่นแหละ เราต้องล้างอย่าให้มันเหลือบัญญัติอย่าให้มันตกค้าง เพราะทุกวันนี้มันก็เอาบัญญัติอะไปเป็นสังสวัสดิบัญญัติ
อืมเอาไปยึด
ใช่เป็นตัวศึกษา
ครับ
บัญญัติคือตัวศึกษาแหละ
อืม
ความรู้ความเห็นความหมาย ที่บัญญัติขึ้นก็นั่นตัวศึกษา มันเป็นสังสวัสดิบัญญัติ ก็เพราะอะไรก็เพราะมันเหลือ
ครับ
บัญญัติไม่ล้างบัญญัติมันกลายเป็นบัญญัติที่ตกค้างในสังสวัสดิมันก็เหลือเอาไปเป็นสังสวัสดิในบัญญัติ แล้วมันก็กลายเป็นสังสวัสดิในตัวปฏิบัติตามมาตามบัญญัติ มีวางมีไม่วาง มันต้องล้างทั้งสองอย่างทั้งวางทั้งไม่วางนั่นแหละเออ มันจะได้ไม่ไม่ไม่เหลือบัญญัติตกค้าง แล้วเขาจะได้ไม่เอาตัวบัญญัติที่ตกค้างไปเป็นตัวปฏิบัติเป็นทุกกิริยาเรียกว่าบำเพ็ญทุกกิริยา
เป็นที่มาของไม่เลือกทั้งเลือกและไม่เลือก
อืม
อ้อม
ไม่ต้องเลือก
ก็เลยเป็นที่มาว่าไม่เลือกมันทั้งเลือกทั้งไม่เลือก
ใช่ครับไม่เลือกทั้งเลือกและไม่เลือก
เรียบ
ครับ
แล้วก็เป็นที่มาของสิ่งที่เรียกว่าไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เอาก็ไม่เหลือตัวไม่เอาเองตัวเอาก็ไม่เหลือตัวเอาเองไม่เอาก็ไม่เหลือตัวไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา อย่าให้มันเหลือไงทั้งเอาทั้งไม่เอา มีเอามีไม่เอามีเอามันก็เลยกลายเป็นบัญญัติตกค้าง เรียกว่าสังสังสวัสดิบัญญัติ
สารวัตรปัญญา
แล้วก็กลายเอาไปเป็นตัวปฏิบัติตัวศึกษาตัวปฏิบัติ ที่เขาเรียกว่าปริยัติปฏิบัติปฏิเวทแต่หลวงพ่อเรียกว่าปริยัติปฏิบัติทุเรศ ทุเรศทุลังทุลักทุเลทุเรศทุลัง
ครับ
มัวแต่ทุลักทุเลทุเรศทุลังอยู่นี่แหละ
ครับ
ไอ้สัง ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทอะไรเนี่ย ไม่เกี่ยวกับนิพพานเลยสักนิดเดียวเกี่ยวกับตัณหารังสรรค์ เกี่ยวกับตัณหาบูรณาการตัวศึกษาตัวปฏิบัติและผลที่ตามมาคือภพภูมิ
อืม
นะความเป็นภพเป็นภูมิที่ตามมาตั้งแต่พรหมโลกจนถึงอเวจีมหานรกเนี่ยมันเป็นผลของปริยัติปฏิบัติ
อืม
อืม
มันเป็นผลของตัวศึกษาและตัวปฏิบัติทั้งนั้นเลยทางโลกทางธรรม
อืม เบสิกยังติดเบสิกอีก
อืม
ตัวศึกษาตัวปฏิบัติ
อืม ไอ้ปริยัติปฏิบัติเนี่ย ปฏิเวทก็คือ ทุลักทุเลทุเรศทุลัง
ครับ
ทุกกิริยา
ทุกกริยา
เป็นภพเป็นภูมิมันก็เวียนว่ายตายเกิดในภพในภูมิเวียนไปภูมินั้นภูมินี้ภูมินั้นอะไร คือกรรมบันดาลต้องไป ผลน่ะปฏิเวทคือผล ผลของตัวศึกษาผลของตัวปฏิบัติก็คือผลของตัณหา ผลของอุปทาน มันก็บันดาลไปภพภูมิต่างๆ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวมันจะเหลืออะไร มันไม่จัดว่าเป็นปริยัติปฏิบัติปฏิเวทมันไม่จัดว่าเป็นอะไรเลยสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันไม่ใช่การค่อยเริ่มค่อยจบ มันไม่ใช่จุดเริ่มต้นหรือจุดจบมันไม่มีจุดเริ่มต้นไม่มีไม่มีจุดจบเพราะว่าเราก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ามันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี ก็เพราะว่ามันไม่มีทั้งมีทั้งไม่มี
กลับมาที่เบสิกจุดเดิม
อืม
ครับ
ไม่ได้เข้าโรงเรียนเลย
<laughs>
ถ้ามีอธิวาสนาได้ฟังท่านก็จบ
เข้าโรงเรียนยังเป็นตัวศึกษาตัวปฏิบัติอยู่
อืมอืม ไม่ต้องปริญญาสิบใบยี่สิบใบเลย
ก็ดรชาตรีตั้งกี่ใบ
ครับ
สิบ
ยี่สิบกว่าใบป่ะ
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดใบ
ยี่สิบแปดใบ
อืม
เนี่ยก็มาจบที่นี่ไอ้ยี่สิบแปดใบไม่ได้จบนะ
อืม มันไปเรื่อย
<laughs> ทุกกริยานะยี่สิบแปดใบ วันนี้ก็บรรลือสีหน้าได้ฟัง
ครับ
ไปแสดงธรรมที่เวียดนามเหมือนกัน
ครับ
ตรงตรง
ผู้ที่ทำธุรกิจแบบตัณหานี่ทำต่อไม่ได้เลย
อืม
จนจนกลายเป็นมหากรุณากันหมดละ
ตัดหมด
อืม
ผู้มีวาสนาบารมีบารมีมันก็ผลักดันไปไปใช้วิบากทำนั่นทำนี่ทำได้ทำดี
อืม
กรรมทั้งนั้นน่ะ พอมาฟังในสิ่งที่มัน เป็นเนื้อหาตัดมันทั้งตัวตัด ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้ไปด้วยกันนี่ตัณหาไปต่อไม่เป็น
ครับ
ครับ
ธุรกงธุรกิจก็เลยกลายเป็นเป็นการโปรดไปแทน
หมดเลย
ที่ผ่านมาเราก็งมมาเยอะแล้ว
อืม
พอมาฟังแล้วจบเรื่องอะไรจะไปพาเขางมอีก
ครับ
ตัดช่วยกันเลย
ใช่
อืม
ตัณหาหมดหมดอำนาจหมดอำนาจ
ครับ
ถ้าไหม้ก็ไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้
อืม
ไม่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  <laughs> ทุกกริยา
ครับ
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ทุกอย่าง
ครับ
มันก็ไม่เหลือทั้งไม่ไม่ไม่
ครับ
หมดทุกกริยา
นักธุรกิจพอมาฟังไม่เอาทั้งเอาแล้วไม่เอาเนี่ยไม่รู้จะไปต่อยังไงเพราะธุรกิจที่มันมีแต่การตั้งเอาทั้งนั้น
ก็ สิ่งที่มันจะอนุโลมปฏิโลมต่อไปได้ก็คือการให้
การให้
จากการเอาเป็นการให้
ภาพแบบการให้
โปรดสัตว์
อืม
ครับ
เสียสละเกื้อกูล
ครับ
ให้โปรดโปรด ปรับเข้าสู่โหมดแห่งมหากรุณาโปรด อะไรก็สงเคราะห์อะไรก็เกื้อกูล คิดกันแบบให้ให้ ดำริกันแบบสงเคราะห์สงเคราะห์ ดำริกันแบบ เกื้อกูลเกื้อกูล